คุชชั่นซองมันจะใช้ได้กี่ครั้งเมื่อกี้อ่ะเขาบอกว่าคุชชั่นซองก็ควรจะใช้ได้แบบ ห้าวันเจ็ดวันเหรอ ยังไงลองรีดๆก่อนนะคือไม่เคยใช้ซองเหมือนกันวาย อ่ะคนใช้เท่านี้ เฮ้ยเขาเห็นไม่ชัดป่ะใช้ตรงนี้หนึ่งนี่มันเยอะมากเลยนะไม่มีใครใช้เยอะขนาดนี้ป่ะโอ้โห ทุกคนนี่มันก้อนใหญ่มากเลยนะสอง <laughs> เยอะมากนะสามนี่ดูดูดู โอ้โห สี่มันเยอะมากอ่ะไม่กด
โอ้โห
ห้าคือไม่กดแบบจุกๆนะไม่กดแบบนี่ดูดู เหมือนเท่าเท่าไหร่วะหก อ่ะ เจ็ดนี่เมย์ให้แบบไม่อั้นแบบก้อนใหญ่ไหลเยิ้มนะเท่าไหร่หรอวะ
เจ็ด
อืม แปดทุกคนมันเยอะมาก เท่าไหร่ละ
แปดแล้ว
เก้า สิบ สิบเอ็ด โห สิบเท่าไหร่สิบสอง สิบสาม แป๊บแป๊บแป๊บต้องรีดต้องรีด สิบสี่ ไปไม่ได้ก่อน สิบเบิ้ลไปสองก่อนแล้วสิบห้าเลยกูให้เลยสิบห้าเผื่อคนหน้าใหญ่ โห สิบหก โอ้โหมันเยอะมากอะทุกคนดู สิบเจ็ด อืมสิบแป
<laughs> อยากได้เสื้อ
ด สิบเก้ามันเยอะมากทุกคนใจเย็นใจเย็นห้าสิบเก้าบาทโอ้โห เท่าไหร่ละสิบเก้าทุกคนดู ทุกคนดูนี่คือแบบอืมเท่าไหร่ละพ่อ
ยี่สิบ
ยี่สิบนี่คือสำหรับคนหน้าใหญ่หน้าแบบไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ยี่สิบเอ็ดเยอะมากหืม ยี่สิบสองมันเยอะมากนะไม่ไม่ได้ป้ายน้อยๆนะ ยี่สิบสามใจเย็นใจโอ้โหห้าเก้าบาทใช้ได้ ยี่สิบสามวันแล้ว ยี่สิบสี่ นี่คือ ยี่สิบห้า จะบอกว่าวันไหมก็คือบางคนเขา อือเท่าไหร่ ยี่สิบหก โอ้โหทุกคน Amazing มาก ยี่สิบเจ็ด สามสิบหยดแบบเหลือๆสามสิบวันแบบเหลือๆนี่ยังไม่ได้รีดต้องรีดไถก่อน โอ้โหเลอะเทอะฉันมาก มาดิลูก เมื่อกี้ได้สามสิบสามว้าว ยี่สิบแปดนี่คือแบบเท่านี้นะทุกคนคือใหญ่มากนะ โหยี่สิบเก้าให้สมมติคนหน้าใหญ่ไป อือหื สามสิบไม่บีบแล้วนะคือมันเยอะมากเลยนะตัดซองเลยใช่โอ้โหทุกคนสามเอ็ด คือนี่คือบีบหยดเบลเลอร์หยดแบบหยดแบบหยด โหสามสอง ทุกคนฉ่ำมงลง สามสาม คือหยดแบบหยดใช้ได้ทั้งหน้าจริงนะเพราะว่าบีบมาเยอะทุกคน ไม่ทำแล้วอะคือขี้เกียจรีดแล้วอะคืออันเนี้ยประมาณสามสิบห้าหยดใหญ่อะ สามสิบห้าหยดใหญ่อะสามสามสิบห้าหยดใหญ่ๆแบบก้อนเบลเลอร์อะ คือได้แบบ ไม่มีใครหน้าใหญ่คือถ้าสมมติคนหน้าใหญ่ก็หารสองถ้าสมมติคนหน้าปกติเหมือนเมย์ก็คือสามสิบห้าวันก็คือเดือนหนึ่งแล้วอะ Oh my gosh คือปากไปฉีดฟิลเลอร์มานะคะกันน้ำกันเหงื่อคุมมันที่สุดทุกคนห้าเก้าบาทไปรีบกดนะคะเป็นโปรเปิดตัวแม่เมย์น่ารัก <laughs> คือแล้วล้างยากมากเพราะว่ามันคุมมันกันน้ำกันเหงื่อจบปิ๊งนะคะตัวแบบซองมาห้าสีด้วยนะคะมีเบอร์หนึ่ง หนึ่งจุดห้าเบอร์สอง สองจุดห้าแล้วก็เบอร์สามนะใครอยากได้ search เลยสั่งกับพันธมิตรเลยนะคะสั่งกับพันธมิตรได้เลยสั่งกับพันธมิตรทีมงานไม่ได้ทุกคนเลยทุกคน ห้าสิบเก้า